แปด นโยบาย สำคัญเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทยและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอา ข้อมูลนโยบายสำคัญ ของกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเขาได้มอบนโยบายสำคัญแปดนโยบายสำคัญเร่งด่วนเดี๋ยวเรามาดูของกระทรวงมหาดไทยก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับที่จะขับเคลื่อนแปดนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ แปดนโยบายสำคัญเร่งด่วนของนายภูมิธรรมนะครับก็คือสามไร้ทุกข์ห้าสร้างสุขนะสามไร้ทุกข์คืออะไรครับ สามไร้ทุกข์ก็คือหนึ่งเร่งปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดเชิงรุกทุกพื้นที่ สองเร่งจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพล สาม สร้างพื้นที่ทั่วประเทศไทยให้ปลอดภัยสำหรับทุกคนนี่คือสามไร้ทุกข์นะครับส่วนห้าสร้างสุขก็คือ อ่า ข้อสี่นะครับต่อจากข้อสามนะครับสี่ก็คือเร่งแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างเป็นระบบ คืนรอยยิ้มให้กับครอบครัว ห้าเร่งสร้างเสริมสุขภาวะและการศึกษาชุมชนหมู่บ้านเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี หกเร่งสร้างเมืองคึกคักเน้นซอฟต์พาวเวอร์รักศิลปะวัฒนธรรมสร้างนวัตกรรมและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง เจ็ด เร่งปรับปรุงบริการภาครัฐให้สะดวกรวดเร็วตรงใจทันสมัยทันโลก แปด เร่งปรับปรุงระบบรับเรื่องร้องทุกข์ให้เข้าถึงและแก้ไขปัญหาเบ็ดเสร็จเร็วขึ้นอ่านี่คือห้าสร้างสุขสามไร้ทุกข์ห้าสร้างสุขแปดนโยบายสำคัญเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทยโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ อ่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับมี แนวทางอย่างไรนะครับในการขับเคลื่อนนโยบาย แปดนโยบายนะครับอของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับสามไร้ทุกข์ก็คือหนึ่งป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดพร้อมช่วยเหลือยาเยียวยาคืนคนดีสู่สังคม สอง ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยและปราบปรามผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น สาม สร้างพื้นที่ปลอดภัยและช่วยเหลือประชาชนในท้องถิ่น ต่อมานะครับห้าสร้างสุข ก็จะต่อจากข้อสามนะครับก็คือข้อสี่นะข้อสี่ถึงข้อแปดนะครับจะเป็นห้าสร้างสุขก็คือ สี่ ส่งเสริมสวัสดิการสังคมและลดรายจ่ายให้กับประชาชนในท้องถิ่น ห้า สร้างเสริมสุขภาวะและการศึกษาท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต หก ส่งเสริมอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเพื่อสร้างซอฟต์พาวเวอร์ เจ็ด ปรับปรุงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานท้องถิ่น แปด เข้าถึงและแก้ไขปัญหาเรื่องร้องทุกข์ในท้องถิ่นด้วยความรวดเร็วนะตรงนี้เป็น แปดนโยบายที่จะช่วยขับเคลื่อน แปดนโยบายสำคัญเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทยของ โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับโดยอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนั่นเองนะครับ